ตัดหน่วยม่วงน้อยถิ่มครับพี่น้องมื้อนี่ นี่ครับ มะม่วงน้อย พันธุ์หยังกับเบ้าน้องนี่ ต้นนี่ บักเกณฑ์ครับพี่น้องนี่บักเกณฑ์พันธุ์บักเกณฑ์ครับคนไทยเอิ้นบักเกณฑ์ แต่ภาษาบ้านเพิ่นเอิ้นหมากนี่หยังบุแต่ว่าคันสุกมาก็แซ่บอยู่เนาะพันธุ์เนี่ยป้าดหน่วยใหญ่ตัวเนี่ย เป็นตาเสียดายหลายตัดถิ่มอย่างเดียวพี่น้องครับ ผมไปฉีดยาหัวตะมากันเลยมาเฮ็ดน้ำกัน ครับ เบ้าน้องเพิ่นตัดมาก่อนพี่น้องแต่งต้นไม้ครับพี่น้อง ครับ แต่งต้นไม้บ่หลายครับที่นี่ประมาณยี่สิบกว่าต้น ถึงบ่โอ้สามสิบอยู่ครับพี่น้องบ่แม่น อันนี้สองแถวครับพี่น้องนี่นะ มันยาวอยู่ครับสองแถวอยู่สามสิบสี่สิบต้นอยู่ครับ หลายอยู่อ๋อต้นสองมุมมันคือบ่ตัดสองต้นนะ บ่งั้นในฮอดบ่ นี่ครับพี่น้องเพิ่นเป็นหน่วย แต่ว่าก็จะตัดออกครับพี่น้อง ทางนี้ก็จะเป็นอะโวคาโดครับพี่น้องมีอยู่สี่แถว เป็นแปลงทดลองครับพี่น้องแปลงทดลองที่ผมมา มาปลูกไว้แต่ก่อนครับพี่น้องมาวางระบบน้ำไว้ก่อนจะกลับบ้านนะครับพี่น้อง ตั้งแต่สองปีที่แล้วนะครับปลูกไว้สามปีป้าต้นนี้คือดกเลยพี่น้อง มันมีหลายพันธุ์ครับที่นี่มีบักเกณฑ์แล้วก็มีบักกิก แล้วก็เชอรี่ สามพันมาครับพี่น้องนี่ถ้าผมจำไม่ผิดเคยมาปลูก ครับแต่พันธุ์นี้เขาได้ออกหน่วยแล้วครับพี่น้องนี่บ่รู้ว่าพันธุ์ไหนออกหน่วยหน่อยครับพี่น้องพันธุ์นี้ หน่วยหน่อยอันนี้จะน่าจะเป็นพันธุ์กีดครับพี่น้องเบิ่งหน่วยเพิ่นแล้วพันธุ์กีด จับหน่วยบ่หลายครับ นี่ครับพันธุ์กีด เนี่ยมึงหน่วยนะครับพี่น้อง จับหน่วยบ่หลายครับพันธุ์เนี่ย นี่ครับต้นจะน้อยกว่าเพิ่นน่าจะมาปลูกที่หลังครับพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้โอเมลครับพี่น้องนี่ นี่ครับ มีทุกสายพันธุ์เลยครับพี่น้องแบบอยู่ในในสวนใหญ่เลยครับนี่ครับ เพิ่นจะปลูกสลับกันคือว่าทดสอบทดสอบทดลองนะครับพี่น้อง ทดลองพื้นที่ ทดลองอากาศนะครับอากาศอยู่สวนหม่องนี้ครับพี่น้องนี่ ถ้าปลูกได้ผลผลิตได้เพิ่นก็จะจะขยายสวนเพิ่มครับพี่น้องแต่ตัวนี้เอามาทดลองเบิ่งซื่อ ตัวนี้จะเป็นเชอรี่ครับพี่น้องนะครับ เชอรี่หน่วยใหญ่ๆงามๆนะครับ อ่าสวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ พาพี่ๆน้องพาท่านผู้ชมมาชมนี่ครับพี่น้องแต่ง มาแต่งต้นมะม่วงน้อยครับพี่น้อง อันนี้ก็ น่าจะเป็นปีที่สามครับนี่ปีที่สาม แต่เพิ่นจะบ่เอาหน่วยครับพี่น้องจะตัดทิ้ง นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นพันธุ์โอเมลครับพี่น้องนี่ครับ โอเมลจะออกแบบนี้ครับพี่น้อง นี่ครับหน่วย สีม่วงๆครับโอเมล ตัดทิ้งนะครับพี่น้องบ่เอาเป็นแต่เสียดายหลาย แต่ว่าถ้าเป็นบ้านเฮานี่ออกหน่วยเพิ่นก็เอาแล้วครับพี่น้องถ้าออกหน่วยนี่เพิ่นก็เอาแล้วบ้านเฮา แต่ว่าบ้านเพิ่นจะบ่เอาครับพี่น้องตัวนี้จะเป็นเชอรี่ครับพี่น้องเชอรี่ ครับ ดกแห้งพี่น้องเบิ่งครับ บักม่วงเชอรี่ ดกคักดกแน่พี่น้องมีต้นหน่วยใหญ่ ก็เสียดายพี่น้องตัดทิ่มแต่ผมก็จะเก็บอยู่พี่น้องเก็บเอาอยู่เอาไว้อยู่ดอก พอได้กินสมนะครับ ใหญ่แล้วครับนี่ ว่าเป็นหน่วยน้อยๆนะครับหน่วยใหญ่แล้วนี่ครับ พอกินสมได้แล้วผมว่า เดี๋ยวเอาจักหน่วยพี่น้องไปให้เบ้า ให้เบ้าน้องเพิ่นซิมให้เบิ่งครับพี่น้องว่ามันจะเป็นรสชาติแบบใด เอาเก็บไปจักหน่วยใหญ่ๆครับ มะม่วงบ้านนี้ก็จะบ่คือบ้านเฮาครับพี่น้องเพิ่นออกมา ก็จะบ่กลมบ่งามหลดนะครับแต่ว่าหน่วยใหญ่มาเพิ่นก็จะจะเป็นรูปทรงแบบว่าจะกลมจะงามนะครับน้อยๆก็จะเป็นแบบนี้ครับสำหรับมะม่วงบ้านนี้ครับบ่คือบ้านเฮาบ้านเฮาออกมาจะกลมหลด ปาดหน่วยนี่แฮงใหญ่พี่น้องนี่ครับล่างนี่ นี่ครับ พอๆกันแล้วครับพี่น้องนี่ปัดโท เอาครับเอาไปให้เบ้าหนองซิมมึงก่อน เป็นรสชาติแบบใด นี่ครับ เบ้าหนองเพิ่นมาเฮ็ดก่อนครับพี่น้องเพิ่นมาแต่งได้ฮอดพี่แล้ว ก็จะเฮ็ดซอยกันนะครับแล้วๆพุ่นตัดทิ้งพี่น้อง เบ้าหนองมาตักก่อนโอ้แต่เสียดายหลายพี่น้องนะครับ บังเงาเจ้าของพี่น้อง <laughs> นี่ครับเบ้าหนองเพิ่นตัดถิ่มแล้ว หน่วยใดใหญ่ก็จะมาเลือกเอาอยู่ครับพี่น้องหน่วยใหญ่เลือกเอาอยู่ เอาเข้าไปให้พี่ๆน้องๆเฮาล่ะกินส้มไปฝากฟาร์มไก่แน่ ครับฝากฟาร์มไก่ฝากพี่น้องแรงงานไทยเฮานี่แหละผู้ใดอยู่ใกล้ครับพี่น้องมาเอาไปกินส้มครับ เอาไปกินส้มดีกว่าเอาทิ้งพี่น้องแต่เสียดายนี่ครับ เป็นแปลงทดลองซื่อนะครับเพิ่นบ่เอาครับ สำหรับมะม่วงปีนี้น่าจะทดลองเบิ่งปีหน้านะครับพี่น้องนี่ครับเดี๋ยวไปถามบ่าวหนองมึงครับพี่น้องเพิ่นตัดให้หยังตัดเพื่อหยัง เพื่อพอได้ไปปรับใส่บ้านเฮาครับพี่น้องว่าเพิ่นเปลี่ยนคือบ่เอาหน่วยนะครับนี่ครับ ตัดออกเลยพี่น้องแต่งออกเลย
ต้นน้อยอยู่
มันเป็นได้ก็บ่าวหนอง
ต้นน้อย
มันต้นน้อย เอาคือกินแล้วน่ะพันธุ์ใดซิมน่ะ
กินแล้ว
มากินเป็นไดสมคือบ่สม
สมหน่อยนึง
สมหน่อยนึง เอาขันแม่นบ้านเฮานี่สมแห้งนี่เนาะ
อืม
เอาลองเชอรี่ดู นี่เชอรี่หน่วยใหญ่เนาะปาดยางมันออกเนี่ยล่ะ พูดน่ะตัดตั้งแต่งามีดสารพัดประโยชน์ครับพี่น้องมีตัดพูดน่ะปาดมะม่วงกินก็ได้พูดน่ะเซ็ตเสือพร้อมบ่มีล่าง
เนาะ
มาตรฐาน โอ้เสียงกัดไม่เป็นตะกรอบเถอะ
อืม
เป็นไงรสชาติ
มันไข่ไข่กว่ากัน
แซ่บกว่าเชอรี่จะออกสมแห้งกวนบ่
อืมสมแล้วว้า
กรอบพร้อมบ่
กรอบ
กรอบก็บ่เกินอยู่
กรอบ
แสดงว่าเขาจะเก็บเอาแต่บักเชอรี่เนาะบักเกินบ่ต้องเอาซะนะ
เนี่ย
เอาเมียกิน เอาไปฝากพี่น้องน้ำนี่เขาจะมาเก็บกระเทียมนี่นี่ใกล้ๆนี่สวนนี่
อืมสมสมแล้ว
เออ มันสมแล้วเริ่มสมแล้วเอาเว้าสู่ฟังดูเพิ่นแต่งออกเพื่อหยังเนี่ยตัดทิ่มเพื่อหยังเนี่ย
สมหน่อยอยู่หมาเอาไปเลย
ต้นน้อยอยู่มากเอาบ่ได้
อืมน้ำขั้นจงหมามันต้นมันสิตายเร็ว
เออคันคันจงหมากต้นมันสิตายเร็วมันสิยืดอายุ
อืมอายุ
เออมันสิลดอายุลงมา
อืม
คือว่ามันบ่แข็งแรงเต็มที่
แมนรถแข็งแรง
เออปีที่สี่จังสิเอา เออปีที่สี่สิเริ่มเอาหน่วย อันนี้คือปีที่สามพี่น้องยังตัดทิ่ม นี่ครับปีสองก็เป็นหน่วยคือกันครับพี่น้อง
ตัดออกมันก็สิแตกออกมาครับ
ครับตัดออกมันจะแตกไหมเป็นพุ่มไหมต้นใหญ่แข็งแรงขึ้นคุณครับตัดทิ้งเลยพี่น้องเอาเบิ้งใกล้ๆ เอาตัดง่ายไงเลยบ้าน้องอืมเอาตามสเต็ปเลย ตัดทิ้งเลยครั้งนี้คืออยากย้อนเสียงยังไง
บ่ต้อง บ่ต้องย่านมันตาย
เบื้องยันตายแห้งแตกหลาย
มันแตกหลาย
เดี๋ยวพี่น้องย้อนเสียงยังไงมาทางพี่ครับจะเห็นชัดกว่า ตัดตัดมังเด้ วิธีการตัด
เนี่ยตัด
ตัดไต้ตัดไต้ที่ว่ามันออกหน่วยเนาะ
แมนมันสิ
หรือว่าถ้ามันนั่น ตัวนั้นก็ตัดเลยออกหน่วยขอล่างตัด ออกสองเลย
ที่แล้วนี่
เออนั่นไม่ต้องห่วง
ที่ออกยอดน้ำมันนี่วะนี่ออกยอดน้ำใบ
เออให้มันแตกยอดไหม
ข้างใบ แตกยอดข้างใบ
ตัดออกให้เบิดเลยครับพี่น้องที่แตกยอดกับที่ว่าเพิ่นอยู่ต่ำๆนี่เนาะบ่าวน้อง นี่ต่ำๆนี่ครับพี่น้องนี่ คือตัดกิ่งแต่งให้เพิ่นโล่ง เพิ่นโล่งให้เพิ่นแตกไหมครับพี่น้องประมาณนี้ครับ การตัดแต่งก็ลองไปปรับใส่บ้านเฮาเบิ่งครับพี่น้องแต่งต้นมะม่วงน้อย คือว่าเฮาบ่ต้องไปเสียดายแล้วเฮาบ่ต้องไป อันนี้มันครับพี่น้องต้นมันยังน้อยต้นยังบ่แข็งแรงนี่คือตัดทิ้งเลยนะครับ มันออกหน่วยมาก็ตัดทิ้งก็ซ้ำว่าแต่งกิ่งมันเนาะ
แม่น
ให้มันแตกกิ่งให้มันเป็นพุ่มใหญ่แล้วก็ต้นจะได้แข็งแรง ปีที่สี่ค่อยเอาหน่วยนี่สินะ นี่ ตัดออกแต่งออกพี่น้องนี่ครับ แล้วมันก็จะบังคับความสูงพร้อมบ้านนี้เพิ่นจะแต่งตลอดพี่น้อง ถึงว่าจะอายุสิบปีสิบห้าปีต้นมะม่วงมันก็จะอยู่บ่เกินห้าเมตรครับพี่น้องความสูง เพิ่นสิตัดไว้อยู่ประมาณสี่เมตรถึงว่าจะว่า ส่วนใหญ่เขา
ได้อยู่
เนาะประมาณสี่เมตรนั่นแหละเพิ่นจะตัดทุกปีครับพี่น้อง
บ่ให้มันสูง
บ่ให้มันสูงหลังจากที่เก็บผลผลิตแล้วเพิ่นก็จะตัดทันทีเลยใส่รถมาตัดครับ แต่ว่าต้นน้อยๆจังซี่ก็ใส่คนตัดพี่น้องบ่หลายก็คือว่า บอกยังไงว่า ลดต้นทุนนะเอารถมาเขาก็บ่มาดอกมันบ่คุ้มค่ามันหน่อย ใส่แรงงานไทยเขาเนี่ยครับพี่น้องก็ลองไปปรับใส่บ้านเขาเบิ่งครับพี่น้อง สำหรับสวนนี้ความห่างเพิ่นจะปลูกอยู่สี่เมตรนะครับเนี่ยสี่เมตร ความห่างของต้นครับสวนนี้เป็นแปลงทดลองครับ ของร่องนี่น่าจะหกเมตรครับพี่น้อง ร่องเพิ่นนี่ความห่างของร่องหกเมตร แต่ว่าเพิ่นจะปลูกตัวนี้จะเป็นอะโวคาโดครับพี่น้องทางนี้ทางนี้จะเป็นอะโวคาโดครับทางนี้ อะโวคาโดกับสองแถวพี่น้องหลายสายพันธุ์ทดลองปลูกกัน ทางนี้ก็จะเป็นบักม่วงครับหลายสายพันธุ์เพื่อนครับพี่น้องสองแถวทดลองปลูกเพื่อน ครับ เบิ่งเบาหน่องตัดพี่น้องตัดอย่างเดียว สำหรับซุ้มนั่นก็เรียบร้อยครับพี่น้องแต่งเลยแล้วแต่ว่าก็จะมีต้นน้อยต้นใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับต้องตัดต้องแต่งตัดลงบ่ให้เหลือเลยที่ว่าเพิ่นออกหน่วย ปกติเพิ่นก็จะตัดก้อนก็จะได้อยู่แต่ว่าก็ต้อง ตามฤดูกาลมันนะครับพี่น้องรอให้มันออกหน่วยตามฤดูกาลมันแล้วก็ตัด ถ้าบ่ออกหน่วยก็จะบ่ฮู้นะครับตัดยอดเดี๋ยวบ่น้องอันนึงต่ำๆมันมันค้างหรือว่าไงน่ะ บ่มันค้างบ่ว่ามันลืมตัด อืมนี่ครับพี่น้อง ตัดทิ้งเลยไม่ต้องเสียดายนี่ครับพี่น้อง ตัวนี้พันธุ์ยังไงบ้างน้อง
เห็นเกิน
บักเกนคืออันบ่ บักเกนนี่ต้องรอให้มันแก่บักเกนค่อยแซ่บ บักเกนนี่ต้องรอให้แก่ค่อยแซ่บนี่ครับก็สังเกตง่ายๆครับพี่น้องเพิ่นจะ ถึงจะออกดอกแต่ว่าเพิ่นก็จะบ่จับหน่วยเบิดครับพี่น้องเพราะว่าต้นเพิ่นยังบ่แข็งแรงนะครับ แต่ว่าก็จับหน่วยอยู่บ่แม่นว่าบ่จับ บางแสงก็จับหลายพี่น้อง บางแสงก็จับหลายนะครับสังเกตเบิ่ง เต็ม บางแสงก็ บ่ค่อยจับครับพี่น้องนี่ครับประมาณนี้ครับ นี่คือจังแสงนี่ก็จับหน่วยเดียวครับพี่น้อง จับบ่หลายเพราะว่าเพิ่นยังบ่แข็งแรงก็รอเบิ่งปีที่สี่ครับพี่น้อง ปีหน้านี่รับรองว่าเต็มเลยครับพี่น้องนี่บ่ต้องห่วง จับเต็มเลยเพราะว่าต้นมันจะแข็งแรงกว่านี้ต้นใหญ่ขึ้นกว่านี้ ก็ให้ปุ๋ยให้น้ำครับพี่น้องบ้านนี้ระบบปุ๋ยระบบน้ำเพิ่นดีครับพี่น้อง แต่ว่าสำหรับแปลงนี้บ่ได้ฉีดยานะครับพี่น้องนี่ นี่ครับบ่ได้ฉีดยาครับ เพราะว่าเพิ่นยังทันได้เอาหน่วยครับพี่น้องถ้าฉีดก็จะฉีดยาบำรุงต้นซื่อๆนะครับให้น้ำให้ปุ๋ยว่าปกติ ถ้าเอาหน่วยนี่ก็จะได้เริ่มฉีดยาครับพี่น้องนี่เพิ่นก็จะดกกว่านี้นะครับจับหลายกว่านี้ นี่ครับกับประมาณนี้ครับแรงงานไทยเฮานะครับ มีหยังก็แบ่งปันกันพี่น้องผมรู้เล็กๆน้อยๆพอได้ไปปรับใส่อยู่บ้านเฮาครับพี่น้อง ก็ลองไปปรับใส่เบิ่งครับ สำหรับผู้ใดที่ว่าจะปลูกบักม่วงหรือว่าเฮ็ดสวนบักม่วงนะครับพี่น้องบ่ต้องไปเอาหน่วยตะน้อยนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็น้อยโคกกลางกับบ่าวน้องก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับ สวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ พี่ๆน้องๆครับ